มันจะขึ้นนี่หนึ่งสองจักวิจักวิถ้ามันสิหยุดก็กด
เอาละเอาละข้ามไปเลยข้ามไปเลยบ้านนี้ข้ามไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกบ้านนี้ เดี๋ยว มาบาดนี้มาบาดนี้แล่นลวงเด้อ แล่นลวงมันวิดรถอยู่มันดากมันสิวิดหน้าหน้ารถพอดี กะว่าให้ผ่านมันหอดห้อยนี่เขายังเขายังเงินยกผานขึ้นเลยระบาดเขาก็แล่นโค้งมาพี่มาเขานานงานพี่รถเอางานนี่เริ่มไม่ไป คือบ่ออกไปพุ่นล่ะเลี้ยวซ้ายไปพุ่นน่ะ เลี้ยวไปไกลๆยังถอยมาถอยตั้งลำมันถอยจ่อมันถอยบ่ตรง พอบาดนี่ เบรกแล้วถอย เอาเสลองเอาเสลองเอาเสลองมาแม่ล่ะเอามาน่ะ เอา เออมาไหม จับเอามือใส่ประคองไว้รอข้างเดียวคนตัวพวงมาลัยนั่นน่ะ มา มาอีกนิดนึงพอพอ เบรกแล้วลงหาง ยกผานขึ้นอีกเด้อผานคือต่ำแต่ผานลงอยู่บ่ดาดันนาน่ะ
ฮะ
ดันนาน่ะยกขึ้นอีกเนี่ยนั่นมันย้อนลงอยู่บ่ เออ ไปเข้าเกียร์เดิน ทางพุ่นทางพุ่นกับแลนลวงรถเด้อ แลนลวงได้แล้ว